สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องเด่นไทยบ้านกอยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire อันนี้ผมก็พูดคลิปแรกนะครับก็จะเก่งๆหน่อย ก็ลุยกันเลยครับ มาครับอยู่บนเครื่องบินกันละ ลงฟ้าเลยแล้วกัน ลุย เช็ดคก เอ้ย เอ้ย เอ้ยคนเยอะปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมเล่นคนเดียวมันให้เกิดใหม่อยู่หรอกมั้งนะ เฮ้ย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  อย่าให้ผมได้ปืนนะแม่ เพื่อนอย่าให้ผมได้ปืนนะเพื่อน ปืนอยู่ไหนอะเพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ ผมขอโทษคนดูผมก็ยิงเก่งหน่อย แม่งเอ้ย มาครับลุยกันต่อ เมื่อกี้ลืมไปนะครับเมื่อกี้ลืมไป ลืมมันไปเถอะครับ โต๊ะโต๊ะเฮ้ย ใครสับสไนวะสับเร็วจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอแจมด้วย ขอแจมด้วยครับ ไอ้นี่มาหลอยผมทุกคนดูไอ้นี่มันหลอยผม แป๊บนึงผมไม่มียาผมหายาก่อน แป๊บนึงนะครับคนดูโอ้โห ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ผมขอตั้งหลักก่อนนะคนดูไปขอตั้งหลักก่อน ไม่อยากเล่นปืนนี้มันเบาอ่ะผมว่ามันเบานะ ความคิดผมนะ มาตั้งหลักได้แล้ว กลับไปลุยต่อ เอาตายพี่อีกแล้วเหรอน้อง ไม่เป็นไรนะไปเกิดใหม่นะ เฮ้ย ผมลืมเอาปืนตัวนี้แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ปืนตัวนี้โอ้โหลืมได้ไง แตกไปดิ โดนหลอยอีกแล้วโอ้ ยิงจากไหนวะมึงมาต่อหน้าผมดิ ไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียว โอ้ ต่อหน้าผมก็จะตายอย่างนี้แหละครับคนดู ผมไม่เสี่ยงผมขอปิดไอวอลก่อน ผมกลัว อย่ามาต่อยหลังผมนะผมไม่ชอบ อย่ามาทำแบบนี้กับผม แล้วผมจะออกยังไงเนี่ย อ๋อ โอ้โห โอ้โหเปลืองไอวอลชิบหายเลยเย้ยไม่น่าเลย มีคนทับตรงนั้น สมเมื่อกี้ผมยิงไว้อะไอ้นี่มันน่าจะไม่มีไอวอลนะ นี่มันก็ตั้งไว้แล้ว นี่ปืนนี้แรงปืนนี้แรงคนดูปืนนี้แรง เฮ้ยออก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  ออกก่อนออกก่อน แถวนี้ไม่มีคนนะครับผมเก็บได้ ครับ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 อย่าเพิ่งทักมานะครับน้องเล่นเกมอยู่ เมื่อกี้ผมเห็นคนเหยียบ airdrop นี่ หรือผมตาฝาดวะคนดู เฮ้ย มีคนตั้ง ice wall ตรงนั้นด้วย เห็นไหม ขึ้นไปทำอะไรกัน ถามหน่อย ขึ้นไปทำอะไรกัน โอ้โห โดนหลอยอีกแล้ว ไม่มาต่อหน้าวะ แม่งเอ้ย ตรงไหนวะ บนป้ายปะ ไม่รู้นะครับ ผมไม่อยากโดนสองทาง ผมขอไปก่อน โอ้โห ช้อปปี้ โอ้ย ตรงไหนวะ ผมกลัวโดนอ้อมหลังก่อนคนดู ผมว่าแล้วไง หัวไปเอ้ย แป๊บนึง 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 แป๊บนึงดิไอ้เหี้ย โอ้โห มึงหลอยกูอ่ะเพื่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ มันหลอยผมอ่ะ ผมไปนะครับคนดู บายครับ